ถือเองครับ
ลองชิมคำแรกนะคะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คืออาหารบดแช่แข็งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสวย ผักกาดขาว บรอกโคลี ข้าวโพด มันฝรั่ง แครอท อะโวคาโด มะละกอ หรือว่าจะเป็นน้ำซุปนะคะ ก็แบ่งเป็นห่อแบบนี้ นมแม่ก็แบ่งทีละ1ออนแบบนี้ค่ะ มาที่มื้อแรกของน้องนะคะ ก็จะเป็นข้าวสวยค่ะ เอาไปเวฟนะคะ พอเวฟเสร็จแล้วนะคะ ก็จะตามมาด้วยการราดด้วยนมแม่นะคะ แคทก็จะผสมนะคะ อาหารเสริมเข้าไปก็คือผงโปรตีนนะคะ นิดนึงนะคะ ลงไปนะคะ เป็นมื้อแรกของน้องเลยนะคะ อันนี้คุณแม่สะดวกแบบนี้เนาะนะคะ ไม่ดราม่านะคะ แล้วก็ใส่นมแม่ลงไปนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็กินเลยค่ะ มื้อแรกของน้องลิปดาค่ะ แล้วข้าวบด <laughs> ราดนมแม่มื้อแรกนะคะ ของน้องลิปดา นี่นะคะ นี่นะคะ ลิปดาค่ะ แป๊บนึงนะคะ แรกนะคะ อร่อยไหม
Hello. What's so bad of you? I love splash.
มาเริ่มมื้อที่2 วันที่2นะคะ ก็จะทดสอบอาหารไปเรื่อยๆเนาะนะคะ ก็จะใช้วันละอย่างนะคะ วันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดราดนมแม่ค่ะ วันต่อมาก็จะเป็นฟักทองราดนมแม่ แครอทราดนมแม่ มะเขือเทศราดนมแม่แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าจะได้เทสว่า เอ้ย น้องแพ้ตัวไหนหรือเปล่า น้องกินตัวไหนแล้วแบบอ้วกหรือเปล่าเงี้ยนะคะ
มาแล้ว
วันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดราดนมแม่ค่ะ
คำแรกดูสิ
มันเป็นยังไง บอกแม่สิ Is it yummy or not? อร่อยเหรอคะ
ชอบชอบชอบ
อร่อยถูกใจ ลิปดา mango มาแล้วอ่ะ
อ้ำ
อืม
เออ เออ
ฮะ
สวีท
ฮะ
ไม่ชอบเปล่านะ เหมือนจะชอบเลยนะเอ๊ะ
อืม
เหมือนจะชอบเลยนะ ดูจิ ดูอุ้ยดูชอบชอบ
ยิ้มหวานกันยิ้มหวา
ทำหน้ากุ้มกิ่ม
น
ชอบ
ยิ้มหวานมาถึงในส่วนของผลไม้บดนะคะ ก็จะมีมะม่วงนะคะ มันม่วง แอปเปิลแอปเปิลพรุน มีสาลี่ มีแคนตาลูปนะคะ ก็จะบดไว้แบบนี้ค่ะ
ได้แล้ว ได้แล้วแหละในที่สุด
บอกอยากถ่ายทำไมไม่มองกล้อง โอเค ได้ละพี่เบสได้แล้วพอแล้ว